ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเทียนพรรษาแด่พระสงฆ์เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2567 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะองค์หลวงพ่อโต ทรงกราบ แล้วทรงถือสายสูตรอัญเชิญผ้าห่มถวายองค์หลวงพ่อโต พระพุทธรูปปางอุ้มบาทสูง 16 วา กว้าง 5 วา 2 ศอก สร้างโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเมื่อปี 2410 แล้วเสร็จในปี 2470 เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ และจากนั้นทรงบำเพ็ญพระกุศล ถวายเทียนพรรษาแด่พระสงฆ์เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2567 จำนวน 133 วัดจากทั่วประเทศ เพื่ออัญเชิญไปจุดบูชาพระรัตนตรัยในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา สำหรับประเพณีการถวายเทียนพรรษาถือเป็นประเพณีที่กระทำกันเป็นประจำทุกปี เมื่อใกล้เทศกาลเข้าพรรษา เป็นช่วงที่พระสงฆ์จะต้องอยู่ประจำวัดตลอด 3 เดือน มาตั้งแต่พุทธกาลต้องมีการทำวัดสวดมนต์ทุกเช้าเย็น ต้องมีการธูปเทียนจุดบูชาพระรัตนตรัย พุทธศาสนิกชนจึงพร้อมใจกันถวายเทียนพรรษาสำหรับให้พระสงฆ์จุดบูชาพระรัตนตรัย ถือเป็นกุศลทานอย่างหนึ่ง เป็นประเพณีอันดีงามก่อให้เกิดความสามัคคีของคนในชาติ โดยยึดหลักธรรมของพระพุทธศาสนาในการประพฤติปฏิบัติตน และสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไป ทั้งนี้วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงสร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2295 ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ภายในวัดยังมีบ่อน้ำพระพุทธมนต์ที่ทางวัดได้รวบรวมน้ำพระพุทธมนต์และน้ำศักดิ์สิทธิ์จาก 389 แห่งทั่วประเทศ มาไว้ภายในอาคารบ่อน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่นิยมนำไปใช้ในการรักษาโรคภัยตามความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ อีกทั้งภายในพระอุโบสถยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เขียนภาพชีวประวัติสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ตั้งแต่ก่อนการบรรพชาเป็นสามเณรจวบจนการมรณภาพ ปัจจุบันวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงมีพระโสพลธรรมวงศ์หรือเจ้าคุณน้อยเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา 48 รูป
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จพร้อมด้วยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นไปพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นเนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานเพลิงศพ มีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานสงฆ์ คุณพุ่มเจนเซ่นเป็นพระโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติคลื่นสึนามิเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณพุ่มเจนเซ่น ณ เมรุหลวงหน้าพระปราอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2548 ทั้งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคุณพุ่มเจนเซ่น ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มีพระดำริก่อตั้งมูลนิธิคุณพุ่มในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี โดยทรงตระหนักว่าบุคคลที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้หรือบุคคลออทิสติกยังไม่ได้รับโอกาสในด้านต่างๆอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมจึงประทานทุนของมูลนิธิเป็นทุนสนับสนุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการทุกประเทศที่มีฐานะยากจนและขาดโอกาสการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั่วประเทศ หลังจากทรงบำเพ็ญพระกุศลณพระอุโบสถแล้วทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จพร้อมด้วยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นไปทรงวางพวงมาลัยที่หน้าอัฐิคุณพุ่มเจนเซ่นณอนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาอ่วมภายในสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม